เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า Night in the Forest กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเข้าป่ากันนั่นเองนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับเกม เก้าสิบเก้า Night in the Forest กันนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็อาจจะเป็นวิธีที่อาจจะไม่ได้ดีสุดนะทุกคน แต่ผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมเคยเล่นมา สี่ร้อยสาม วันนั่นเองนะครับผม ซึ่งในณปัจจุบัน สี่ร้อยสาม วันผมคิดว่าอาจจะไม่เยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่า beta ตอนนี้ก็โอ้โหทุกคนดูสิ รอกันเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ดูดิ <laughs> จะ สองหมื่นอยู่แล้วนะทุกคน โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมที่จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆ ก็คือคลาสนั่นเองนะทุกคน ซึ่งคลาสที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะมีอันนี้นะครับ farmer farmer เนี่ยผมแนะนำเลยเพราะว่าอาชีพของมันเนี่ยมันจะทำให้เราแบบได้ของได้เอ่อรดบัวรดน้ำใช่ไหมมันจะทำให้เราเนี่ยพืชมันโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกเป็นเลเวลสองได้เนี่ย ทุกครั้งที่เราวางทางด้านของต้นไม้นะครับต้นไม้ต้นกล้าต้นเล็กๆอ่ะเราปลูกขึ้นมา มันจะกลายเป็นต้นแอปเปิลนั่นเองนะครับซึ่งมันจะ drop แอปเปิลมาให้เรา ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับแต่ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ เพราะว่า ผมเล่นแบบข้ามขั้นมาเลยนะครับ แล้วก็ซื้อเอเลี่ยนเลยก็คือแบบก็ใช้เอเลี่ยนไปแบบยาวๆเลยนะ โอเค เอาเป็นว่าคลาสนะครับ ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมขอให้ดูมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับคลาสแนะนำก็เป็น farmer แล้วก็อีกคลาสหนึ่งก็อ่าคลาสของเชฟนะครับ cook อันนี้ก็เป็นการที่เราจะได้ค่าอาหารเยอะขึ้นถ้าเราปรุงอาหารนะครับเอออันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงให้ได้หนึ่งร้อยวันขึ้นไปนะครับทุกคน ไปเข้าเกมแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาละครับผมตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือฟาร์มของตัดต้นไม้นั่นเองนะทุกคนอ่ะก็อย่างแรกนะครับ เริ่มมาตัดต้นไม้นะครับ ตัดสักสองต้นก็พอแล้วนะทุกคนตัดไปครับนี่สักสองต้นก็พอ แต่อันนี้คือผมเอ่อเกิดมาแล้วได้ถ่านพอดีเดี๋ยวผมวางถ่านไว้ก่อน นะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีถ่านนะครับ แบบเกิดมาไม่ได้โชคดีเจอถ่านหรือว่าเจออะไรอย่างนี้ ก็ตัดต้นไม้ผมแนะนำว่าตัดสักสองสองต้นก็พอนะครับ โอเคนะครับ ตัดไป ก็ drop ต้นกล้ามาแล้วก็ปลูกไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเอาไปเลี้ยงใกล้ๆบ้านก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งในวันแรกๆผมก็ยังไม่เลี้ยงต้นไม้นะ โอเคนะครับพอจากนี้นะครับเราได้หนึ่งขั้นแล้วใช่ไหมให้เราทำการทำการสำรวจ map นะครับ ซึ่งแต่อันนี้ผมมีถ่านผมก็ขอยัดถ่านเข้าไปเลยโอเคสำรวจ map เลยครับ เจอตรงไหนก็ ก็สำรวจได้ทุกที่เลยนะครับเขาเรียกว่าเปิด map ไปก่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะหาเชื้อเพลิงนะครับ จากพวกถ่านพวกน้ำมันนะครับ เราจะไม่ตัดไม้ในการหาเชื้อเพลิงแล้วนะครับ วันแรกๆผมจะเก็บแค่เชื้อเพลิงเข้ากระเป๋าเท่านั้นนะ โอเค ต่อจากเมื่อกี้ผมหาถ่านครบแล้วใช่ไหมอันนี้ มือเราว่างนะครับ เราก็หยิบถ่านเพิ่มไปอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อแบบ ทำให้เราแบบมีกระเป๋าเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็เอาถ่านมายัดใส่เข้าไปจากนั้นนะครับตอนกลางคืนของวันแรกเฉพาะวันแรกนะทุกคนไม่ต้องกลัวกวางนะครับเพราะว่ากวางมันจะยืนเรามองอยู่ตรงตรงแคมป์ตรงนู้นเห็นไหมเห็นตาขาวๆมันปะ มันจะอยู่แค่ตรงนั้นนะครับในวันในคืนแรกนะครับโอเคเหมือนผมจะเจอเด็กด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะทำให้อ่าเขาเรียกว่าไงอะต้องการที่จะ ให้เวลาเนี่ยมันเร่งไปเร็วๆเนี่ย ก็ จัดการแล้วก็ช่วยเด็กเลยก็ได้ครับอันนี้ก็คือคลาสของเอเลี่ยนก็จะดีตรงนี้นะครับ เราสามารถยืนตรงนี้แล้วก็จัดการ หมาป่าได้แบบง่ายๆเลย เห็นไหมเราก็ดึงมันมาเรียกมันมาอ่านั่นแหละก็แนะนำว่าให้ยิงตรงส่วนหัวนะครับเพราะว่าส่วนหัวเนี่ยเวลายิงไปเราจะได้ damage ที่เยอะขึ้นนะ เออสักทีนะครับพอ หมาป่าที่มันตายแล้วเนี่ยมันก็จะ drop กุญแจมานะครับ เออ ไปแล้วก็เปิดกุญแจนะครับแล้วก็ช่วยเด็กนะครับก่อนที่เราช่วยก่อนที่เราจะช่วยเด็กเราก็เปิดหีบก่อนนะครับเอาของก่อนโอเคแล้วก็ถ้าทุกคนฆ่าหมาป่าแล้วมัน drop หนักเนี่ยทุกคนก็เก็บมาด้วยนะเพราะว่าเราจะเอามาแลกกับ เอ็น พี ซี นะครับ นี่เลย เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะมันจะโผล่มาของวันที่สองนะครับแบบการันตีโผล่มาของวันที่สองเลย โอเคนะครับซึ่ง quest แรกของมันก็คือมันต้องการเท้าของกระต่ายใช่ไหมทุกคนต้องไปไล่ตีกระต่ายซึ่งกระต่ายในช่วงต้นเกมเนี่ยเราฆ่ามันยากมากๆเพราะว่ามันจะกระโดดไปมาไปมาคือมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ผมมีวิธีที่สู้กับกระต่ายที่ง่ายมากๆในช่วงต้นเกม ก็คือตัดต้นไม้มาสักห้าอันนะครับ แล้วเราก็คราฟสิ่งนี้มานะครับถ้าใครยังไม่รู้ผมบอกเลยว่าอันนี้แม่งโกงมากๆแล้วเราไปวางตรงกระต่ายปั๊บ เรียบร้อย เราก็จะได้มาแล้วถามว่ามันใช้ได้แค่รอบเดียวไหมไม่มันใช้ได้ตลอดดู แน่เป็นไง กระต่ายนี่ตายโดยไม่รู้ตัวครับทุกคนโคตรดี อ่ะ ปะเห็นไหมเนี่ยได้เท้ากระต่ายมาแล้วเห็นไหมโคตรง่าย วิธีนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ตรงช่องอ่าแล้วเราก็เลือกของที่เราไม่มีหรือว่าของที่เราต้องการซึ่งผมต้องการเอ่อถุง เพราะว่าผมได้ขวานไปแล้วอ๋อแล้วก็ อันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่วันที่ห้านะครับวันที่ห้าก็จะมีอ่าคนป่ามานะครับรู้สึกว่าจะการันตีว่ามีคนป่ามาหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งทีมอะมาเป็นเซตเซตมันอะนะครับแล้วแต่ละครั้งมันจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนป่าโอเคตอนนี้ก็คือวันที่อ่าคืนของวันที่ห้านะครับแต่อันนี้คือมันเร่งวันมันเลยกลายเป็นวันที่หกนะครับ อ่ะโอเคเราก็แค่เตรียมตัวสู้กับคนป่าถามว่าคนป่าสู้ยากไหมนะครับสำหรับคืนที่ห้าเนี่ย คนป่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรกระจอกครับผม แล้วก็ทุกๆครั้งที่มีคนป่ามามันจะมีไอ้เนี่ยมาคอยมองเราคือแบบมันมันว่างครับมันก็เลยอยากมาดูถ้าทุกคนแบบอายไม่อยากให้มันดูก็ไล่ไปนี่ไปไปอ่ะแล้วก็จะมีคนป่ามานะครับสองคนนะครับคืนแรกจะมีด้วยกันทั้งหมดสองคนนะทุกคน จริงๆทุกคนจะยืนแลกกับมันก็ได้เลยอืมอืมเอาดิเอาดิเอาดิ สองคนมันลุมตีไม่ตายหรอกนี่เออแล้วมันจะ drop มานี้มานะครับทุกครั้งที่เราเคลียร์สำเร็จเนี่ยมันจะ drop อันนี้มาถามว่าอันนี้ไว้ทำอะไรอันนี้เอาไว้ craft ทางด้านของเอ่อ โต๊ะ craft นี่นี่นี่เอาไว้ craft โต๊ะ craft เอาไว้ปลดล็อกขั้นนี้นะครับขั้นเอ่อเขาเรียกว่าไงอะโต๊ะ craft ที่ดีขึ้นอ่ะเอออันนี้ผมก็ขอเสริมไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการฟาร์มตังต้องการฟาร์มเพชร นะครับผมอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีสุดนะครับ ก็วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งต้นเกมแล้วก็ late game ไม่ใช่สิต้องบอกว่าใช้ได้สำหรับผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะครับสามารถใช้วิธีนี้ได้ตลอดนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับมันแค่ทำให้เราแบบไม่เบื่อนะครับซึ่งวิธีนั้นก็เดี๋ยวผมจะสอนแป๊บนึงนะขอขอรูดของแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหา dungeon ซึ่งวิธีการหา dungeon หายังไงก็ตาม map ครับผม ซึ่ง dungeon เท่าที่ดูเนี่ยมันจะ เกิดไม่ไกลจากพื้นที่นี้นะครับพื้นที่นี้หมายถึงยังไงหมายถึง อ่าพื้นที่เดี๋ยวผมจะวิ่งไปขอบๆ map ให้ทุกคนดูก่อน สักครู่นะครับ ซึ่งวิธีการหา dungeon นะครับมันหาไม่ไม่ง่ายไม่ไม่ยากนะครับอ่ะทุกคนดูจะมีความแตกต่างของสีใช่ไหมซึ่งไอ้ dungeon เนี่ยมันจะอยู่ภายในสีเขียวๆเนี่ยเขียวเขียวแบบเขียวธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ ซึ่งไอ้พอมาอยู่ตรงเขตเนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเจอแล้วเพราะว่าส่วนตัวที่ผมล่าล่าเก็บเพชรมาเนี่ยไม่เคยเจอ dungeon อยู่นอกนอกสถานที่นี้เลยนะทุกคนวิธีของผมก็คือใช้วิธีการเดินเลาะไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปอ่าเห็นไหมนี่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 อันนี้ก็คืออุ๊ยนึกว่าตกกับดักนี่ไม่กลัวเราสามารถใช้ไฟนะครับในการส่องนกฮูกได้นะทุกคน มันก็มันก็ไม่ต่างอะไรจาก ไอ้กวางอ่ะ กระจอกเนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอเคซึ่งสำหรับ dungeon ตรงนี้นะครับมันจะเปิดทุกๆยี่สิบนาที ซึ่งอันนี้ผมขอบอกเอ่อผมขอพูดไปเลยแล้วกันนะครับวิธีการฟาร์มเพชรของผมฟาร์มยังไงนะครับก็คือฟาร์มจาก dungeon ตรงนี้เลย ซึ่ง dungeon นะครับวิธีฟาร์มของผมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากวิธีทั่วๆไปหรอกนะครับ มันก็แค่เอ่อรอยี่สิบนาทีใช่ไหมถ้าเราเข้าเกมมาเนี่ยผมจะเข้าเกมมาเพื่อที่จะ เข้ามาเพื่อสู้กับ dungeon แบบอย่างเดียวเลยเป้าเป้าหมายเดียวก็คือการที่เรามากำจัดของ dungeon ซึ่ง dungeon มันจะเปิดทุกๆยี่สิบนาทีนะครับซึ่งถ้าเราแบบออกเกมเข้าใหม่มันจะอยู่ที่ ถ้าเราเอาตัวรอดถึงห้าวัน dungeon มันจะเปิดพอดีเป๊ะๆเลยนะทุกคน เราก็มาสู้กับมันพอเราสู้จบเคลียร์เลเวลหนึ่งแล้วผมก็จะใช้วิธีการ reset ตัวแล้วก็เข้าเกมมาใหม่แล้วก็มาสู้กับ dungeon เลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเอาตัวรอดห้าวันแล้วก็มาสู้กับมันถามว่าทำอย่างนี้ไปทำไมเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ dungeon เลเวลหนึ่งมันค่อนข้างที่จะมอนเลือดค่อนข้างที่จะกาก เราสู้ได้สบายๆเราสามารถหาหอกมาอันนึงแล้วก็วนสู้กับมันก็ได้นะครับเพราะว่ามันกระจอกมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือ ผมเป็นคนที่เบื่อง่ายก็เลยแบบให้มันมีอะไรทำหน่อยระหว่างรอยี่สิบนาทีเนี่ยระหว่างรอยี่สิบนาทีแบบ เราเริ่มเกมใหม่มันได้แบบหาของนู่นหาของนี่อะไรอย่างนี้นะครับมันจะทำให้แบบ ไม่น่าเบื่อเร็วอะแต่ถ้าใครแบบอยากจะรอสู้ต่อก็ก็ได้นะครับแค่ว่า ถ้าทุกคนไม่เบื่อก็มันก็ไม่เบื่อนะครับ แต่ข้อข้อข้อเสียที่เห็นได้ชัดๆเลยคือมอนแม่งจะโหดขึ้นนะ คนป่ามันจะเก่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้เลเวลหนึ่งตลอดเนี่ยมันก็จะ easy จะใช้ปืนจะใช้อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้ ทุกคนเล่นมุมตามผมเลยก็ได้นะ เนี่ยเอาให้แบบปืนมันโผล่ไปเนี่ยอาจจะใช้ปืนที่ drop จาก map ก็ได้ มันแรงกว่าเลเซอร์อยู่แล้วเนี่ย เออ ตรงนี้เสร็จปุ๊บหันมาตรงข้างตรงนี้มันจะมี จัดไป แต่นั้นนะที่นี้ผมไม่ได้ฟาร์มกระสุนมา ผมจะใช้เอเลี่ยนนี่แหละนะครับ ง่ายดี เปิดประตูไป ยิง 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 แล้วก็ยิง ยิง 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 ชิวชิวอ่ะนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็บอกเท่าๆที่ วิธีการเอาตัวรอดแล้วนะครับ มันก็มันก็มีประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนแบบอยากจะให้แบบ safe ได้กว่านี้ก็ craft ทางด้านของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ กำแพง กำแพงมันก็ได้ กำแพงหนามอะ โอเค เห็นไหมคือแม่งง่ายมาก ถ้ามี มี มีเอ เอเลี่ยนก็นี่แหละครับ คือข้อดีของ ของมัน ไป ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ dungeon ให้ ให้ ให้ดูหนึ่งครั้ง แล้วก็ของ ของที่ดีของ dungeon ที่มันจะได้ก็คือกล่อง Legendary ไม่รู้มัน มันเรียกว่ากล่อง Legendary หรือเปล่านะ กล่องที่แบบ น่าจะเป็นของ ของกล่องที่ rare ที่สุดแล้วนะครับสำหรับในเกมนี้ ลงเรื่อยๆ เราจะรู้จุดเองนะครับ ว่าคนป่าแม่งอยู่ตรงไหนบ้าง แหมโอเค เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเปิดประตูออกนะครับ นี่เลย จะมีด้วยกันทั้งหมดสองกล่องนะครับ กล่องนี้จะเป็นกล่องที่จะ อ่า กล่องพวกกล่อง legend ได้ของตามเกม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า เห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้ กันธนูมันก็กันไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะฮะ ใครที่รู้ก็บอกได้นะไอ้โลเนี่ย ยังไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไรเลยนะครับ แล้วก็จะได้เหล็ก นี่ ได้เหล็กตรงนี้มาด้วย ซึ่งกล่องนี้ก็คือกล่องที่ผมชอบมากที่สุดนั่นเอง ถามว่าเพราะอะไรก็ นี่เลยนะครับ diamond รอบหนึ่งมันจะได้ด้วยกันทั้งหมด ห้า diamond นะครับ ต่อหนึ่ง dungeon นะครับ ในชั้นที่สูงๆมันก็เช่นกัน มันได้ ห้า ห้า diamond เหมือนกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันปรับหรือยังนะ เพราะว่าผมก็ใช้วิธีการฟาร์มอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็รีตัวแล้วก็ rejoin เกมเข้ามาใหม่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ทุกคนคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ลืมตรงส่วนไหนไปแล้วนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ขั้นตอนไหนที่ทุกคนงงอยากรู้ตรงไหนเพิ่มก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยซิบิคุ นี่บ๊ายบาย โอเค หิว หิวละ หิวละ ออกเกมเลย เรียบร้อย ตุยเลย บ๊ายบายครับทุกคน